เทวดาต่างฝ่ายต่างเนี่ย วันนี้เจ้าบ้าน เอ่อตอนนี้ใครเป็นเจ้าบ้าน คิววาง ยกขึ้นไหวว่างหน้าพระเกศา
ยกวิว ยกขึ้นไหวว่างพระเกศา ว่าไหวว่างพระเกศา
ย่อไหว้คุณครูควายของโนราแล้วก็เชิญพอมาหน้าเป็นตัวเพลง
โอ้ ยิงมันดอกจากอย่างลาวดอกรักดอกเตย ว่าจริงกับจักยังรักเลยว่าเตยเอ้ยจะชวนให้ใจได้ ว่าเลิกมันอามยามมันดีกับป่านี่ชอบตามพระเวลา ว่าตาปราณว่าหน้าตรงป่านี่ลอยลง
ไม่กล้ามา
ว่าพรานหน้าโตเป็นคนเชียงกระจังไม้โลลงเรียง
แตงแตงก่อนแตง เปลี่ยนข้าวเล่มใหญ่ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเลยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่เนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนข้าวเล่มใหญ่
นั่นเล่มยาว
เปลี่ยนข้าวแล้วไม่อยู่ตรงนี้
เปลี่ยนข้าว
เล่มใหญ่ไม่รู้อยู่เลยนี่ไหมยังไม่อ่ะ
ครูครูดนตรีลงท่าขนเชิดกับ เปิดอันนู้นที่เปิด เปิดระดับเทียนอันแรกเลยอันแรก อันสองครับ อันที่สาม
ได้ครับได้ได้
ปักไปเลยไม่ถือตั้งเออเออเปิดไปแบบนั้นได้ครับได้เปิดเปิดหมดเลย ผมยืมมือเติ้นที่นะ เติ้นปาดมาตั้งแต่จานแรกเลยครับปาดจานมาเลยครับผ้ากลางมาเลย ผ้ามาเลย ก็คือกับ รับเทียนที่รับเทียน ลาวเปิดลาวเปิด
ข้ออีโต้เปิดเปล่าเกี่ยวกับอีโต้อีโต้เปิดเปล่า
เปิดลาวข้าวตีวันนั้นน้องหอม อีโตมาเปิดราวกันนะ
ไม่ได้แป๊บหนึ่งแป๊บ
เราเดี๋ยวเราผมพ่อผู้ไอ้พ้องนะ
พริกเดียว
พริกพริกพริก
ได้ครับอ้าวคว่ำเลยคว่ำลงไปเลย ได้เลยครับได้แล้วได้แล้ว เอามาก่อนมาหยุดมาหยุดที่ไปกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะแต่ลงนะ
เราปั๊มเดือนเดือนไม่เท่าง่ายเลย เดือนไม่เท่าใช่เลยครับ
ไม่ได้ใช่นะ
ครับ
เอ้ย ว่าเริกมานามยามดีกบานีชอบยามเวลา
เวลา
ว่าจบเลิกฉันเราเจิญว่าดัง
ดำเนินราชครูไม่โนวันนา
ว่ารองเท้าตารองนุ่งกับนุ่งบนเพดานฟ้า ว่าครูไม่กับพอครูเก่ากับบรรดาเป็นเล่าครูโนรา มาแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเมื่อใจนา
แปลแปลแหล่เมื่อใจนาแปลแปลแหล่เมื่อใจนา
ว่าควายยิงกับควายใจกับบรรดาอยากใหญ่ไอ้ก้าวมา
อยากใหญ่เข้ามา
ว่าแม่เต้าใจเป็นตอนโน้นกะโหลโรงมีมนออกมา โหลโรง ว่าเจอไอ้มาไอ้แม่ก้าวมาทักเดียวใจ
ถ้าเจอใจให้แม่เข้ามาถ้าเที่ยวเจอ
ว่าแม่เต้าใจแกอยู่ในละไล่เลไว้ดีก้าวมา ว่าแม่เท้าใต้เป็นคนเชียงจำไว้โลโรงเรียกมา ว่าวันนี้มันวันดีซึ่งวันดันดีแม่นะ ว่ามาต้นได้มาตาก็มาให้โอ้โปรมาโปร มาให้เต็มเสือก็มาให้เต็มใจมาให้ละมอยละมอ ว่าโอ้โปรมาโปรมานังอ้อมลมได้กว่า ว่าเต้าใต้แกมีหญิงแม่เอ้ยวิ่งก้าวมา ว่าอิงต่อใจแม่เอ้ยวิ่งกันลงมา ว่าได้จริงเปรียบเหมือนกระดานมาตอนสะพานให้แม่เตย ว่าแม่ตาใจแกอยู่ในกันไล่เลวไว้ที่ก้าวมา ว่าจำไอ้มันแก้แก้กันเหลียวกันแรงเท่าใดนะ ว่าจำไอ้มันลืมเรื่องไอ้ลืมบ้านเมืองปารา ลืมปีมาลืมน้องลืมญาติผู้คงค่า มาลืมหัวมาลืมหูกับบรรดารันกูโนรา ว่ามาเตือนไอ้มาตาก็มาไอ้โอ้โปรมาโปร ว่าโอ้โปรมาโปรมาดังโอมลมได้ว่า
ปัดพื้นนะครู
ว่าเรียกอีจ้าเรียกไอ้ดีมันเดี๋ยวมาแต่ส่งกูส่งมากูอยู่กัน
เออ
ปีก่อนนั่นตั้งเดี๋ยวนี้ พอมันว่ามันมาแก มานี่มันมันพูดไม่ได้มันเล่นไม่ได้มันไม่มีเหี่ยวมีแรงมัน
ผมมีซ้ำเออหน้าครับ พันธุ์มั่งดูทึก วับวับไหม
นิดน้อยพอพอตอนแรกก็มาอยู่
ใช่ไหมครับเออ นั่นเลยครับ
บอกมันเลยว่ามันมาแกส่งมั่งนะ
ตรงเมทัลใช่เลยตรงตรงตรงเปลี่ยนตรงอย่าอย่ามาตรงมาเดิมอย่าอย่ามาตรงเพราะว่าแยกว่าจะอยู่กันนั่นนะการให้ตรงมาเดิมมันเลยนะครับพอแกตรงอยู่ในปีที่แล้วแต่นั้นเลย
มันว่าที่มาแกมากวนบอกว่ามามันนั่นอยู่ไกลมันคิดถึงลูกหลานมันมันมาไว้กวน
วัน เออก็ก็ได้กับพนันแต่ว่าแต่ว่านี่วันนี้นี่ใจเออใจงานมาเนอะ
กวนอยากให้มันมามันมาแกมามันนั่นมันเรียกจ้ะ
ครับ เป็นกินเหล้ามาบ้างไหมวันนี้ได้คืน
ผมไม่กินเหล้า
เอาโอเคครับต่อ เออไม่เต้าใจเออตนทับมาพอให้รู้ถึงว่าไม่เล่นกาคือเออไอไอไออันนะครับเพราะว่ามาก็ยังไม่ได้แกล้งดีนะครับ
พูดไม่ได้
อืม
นั่นเลยซึ่งแต่เดี๋ยวมีได้กลับมาถ้าโม เอ่อตาผ่านหน้าโต้งนะ กับ พออีเล็กพอตาพอตาโมเล็กเอ่อพอตาคีเล็กกัน
อีแรกกันมันว่า ไอ้ที่ว่าอีหม้อเท้าวันมันว่ามันป่าหม้อเท้ามาวันนี้กูไม่เห็นหม้อเท้าเจียมันไปแน่เลย
นู่นโอ้ยไปเรียกมา ไอ้จูนั่น
มึงเรียกพี่ชายก่อนไปนะ
อ๋อโอเคครับ เรียกเอ่อเมตาใจ ครับ
ว่ายามเอ่ยมันยามเที่ยงก็เวลาใกล้เที่ยงใจกาโร ว่าไม่เที่ยงใจกาโรก็มาเติร์กาส่งกามเวย ว่าเท้าใจให้มาเวยก็เลยเลวไอ้ตีก้าวมา ว่าเมตาใจแกมีจริงหรือเลยไม่วิ่งกันลงมา
ไอ้นุ่มเรียบร้อยแล้วตัวเดียวไอ้นุ่มเรียบร้อยแล้ว
ว่าโรงเรียนอยู่ไหนหรือเลยไม่วิ่งกันลงมา
เรียบร้อยหน่อยนุ่มเปรี้ยวเปรี้ยวเลย
ว่ามาโตมาโตได้เวลาเกไอ้ใจไม่มา ว่าฉันที่กันไหวแล้วไม่ว่าจะไม่อยู่ชา ว่าแม่ตาใจเป็นกันเชียก็จะไม่รู้โรงเรียนนะ ว่าเราใช่ครูโนราใครเรียกใครหาแม่ยาเปย ว่ามาแล้วอย่าหมดไปก็ทิ้งใกล้ในร่างกายยา ว่าเราใช่เป็นครูตอนกับลูกก้าวเคยปนเมนะ ว่ามาเติร์นให้มาตาก็มาให้อบเรามาโปร ว่าอบเรามาโปรมานังอบลงใจกล้า ว่าจำไอ้มันแก้แก้กันเหลียวกันเด็กเต่าเลยนะ ว่าจำไอ้มันลืมเรื่องไอ้ลืมบ้านเมืองเราพารา ไอ้ลืมพี่ไอ้ลืมน้องลืมยาที่ภูมิภูมิตา มาลืมตัวมาลืมผู้บรรดารักครูโนรา ว่าดาวใจแกมีจริงไม่เอ้ยวิ่งกันลงมา ว่ามาเกิดไอ้มาตาก็มาให้โอบโรมาโร มาให้เต็มเนื้อก็มาให้เต็มใจมาให้ละบอยละโม ว่าโอ้โปรมาโปรมานังโอโดนได้กว่า ว่าทางดินไม่มาไม่ได้ก็ตาตัวใจ ว่ามาตามพระเวโอนลูกเอ้ยตู้ยืนเอาไว้ตา ว่าแม่มาทางเรือลูกจะจอดเรือไว้หน้าตา ว่าแม่มาทางมาลูกจะเก้มาไปรับ ว่ามาตรงมาจบยงมาตรงแต่เครื่องประดับ ว่าเก้มาอยู่ชักชักไม่รับตาใจเข้ามา ว่าจันชี้กันไหวเลวไม่ว่าจะไม่อยู่ชา ว่าทำตาอยู่ยกยกไม่ใจกลางกบกับพึ่งกา มาให้เป็นผัวมาให้เป็นผู้บรรดารัตกูโนรา สิบสองหัวจากกันสิบเก้าหัวเชียงจะไม่รู้รองเรียกอา ว่าเท้าใจเป็นครูตอนกะลูกก้าวไม่บนเมนา ว่ามาเติร์ดไอมาตาก็มาไอองค์โรมาโปร ว่าองค์โรมาโปรมานังโอโลมใจกว่า ว่ามาเติร์ดไอมาตาไอมาตั้งปักสักเดียวเจย ว่ามาแล้วก็อย่าเบยวิ่งไล่ในรังกายา ว่าจะไม่มันแกล้งแกล้งกันเดียวกันเองสาวเลยนะ ว่าจำให้มันลืมเรื่องให้ลืมบ้านเมืองเรารารา ให้ลืมพี่ให้ลืมน้องลืมญาติวงวงซา มาลืมหัวมาลืมผู้กับมันได้รัดกูโนรา ว่ามานอนว่ามากิงมามุงบนบันลาลา ว่าโอ้มู่ตั้งแปดตั้งไงมันเต็มไปบนบันลาลา ว่าเก้าเก้าเก้าสิบสองรอบตั้งเก้าโมงเก้าลา ว่าเล่าเก้าตั้งเราโอนรอบตั้งที่โนนปีนั้นมา ว่ามาเติร์ดไอ้มาทางไอ้มาตั้งปักตั้งเดียวเจย ว่าการกำตรงน้อยกูจะประเสยกัน ที่ว่า
คนยาปลาใจที่ว่าคนยาปลาใจที่ว่า
ว่าบินเลจากโอโตโตเลนังโกกามา
คนแลตาโคกามาคนแลตาโคกามา
ว่าก็ไปด้วยความปัญญาไปนุ่มไปด้วยความปัญญา
ปัญญา
ว่าดาวใจคุณโนราบานี่แม่มาได้แล้ว
ป่านี้แม่มาได้แล้วป่านี้แม่มาได้แล้ว
ว่ามาแล้วมาถึงแล้วแป้วแป้วเลยเมื่อใจนะ
แป้วแป้วแหล่เมื่อนเจนนาแป้วแป้วแหล่เมื่อนเจนนา
ว่ามาเกิดให้มาตาก็มาให้โอบรมห้าโร
มาให้ลบรอมาพร้อมมาให้ลบรอมาพร้อม
ว่าโอโปรมาโปรมานังโอบลมใจกว่า
มานั่งอ้อมลมมันสายกว่ามานั่งอ้อมลมมันสายกว่า
ว่าเท้าใจแก้ไม่ยิงหรือเลยไม่วิ่งกันลงมา
ครูเอ้ยไม่วิ่งมาลงมาครูเอ้ยไม่วิ่งมาลงมา
ช่วยอันแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่ลงเต็มหน้าว่าไม่ได้เกม ที่ไม่ลงอันแล้วครับปีนี้ นะครับ ก็ เอาเงินก่อนนะกันนั้นนะครูนะเพราะว่า
จะว่า เอาไปมาจุดจะว่าลา
ว่าจุดก้าวมาจุดกองจุดเงินจุดทองนองหน้า
จุดไปจุดทองมาลองหน้าจุดไปจุดทองมาลองหน้า
ว่าเริกงามมันอยากแล้วว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเตือนใจนะ
แป้วแป้วเหล่เมื่อนใจนาแป้วแป้วเหล่เมื่อนใจนา
ว่าราชครูของโนราว่านี่พอมาถึงแล
ป่านี้พอ้มาตึงแล้วป่านี้พอมาตึงแล้ว
ว ว่ามาแล้วมาถึงแล้วว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเลยเมื่อใจนะ
แป้วแป้วเหล่เมื่อนใจนาแป้วแป้วเหล่เมื่อนใจนา
ว่าเริกมานามยามนี้ว่านี่ชอบยามเวลา
นี่จบยามเวลาวันนี้จบยามเวลา
ว่าตาปราดแกมาแล้วว่าคุณกลัดแกอยู่ในหน้า
การแก้วอยู่ในหน้าพระคุณการแก้วอยู่ในหน้า
ว่าปราดหน้าโตโผมาแล้วว่าปราดคุณกลัดแกอยู่ในหน้า
การแก้วอยู่ในหน้าการแก้วอยู่ในหน้า
เป็นรอบหัวจากเป็นก้าวหัวจากจำไอ้รู้รองเรียกอ่ะ
ทำไมรู้รองเรียกอาทำไมรู้รองเรียกอา
ว่าตาพ่อตาผู้โนราไปเรียกไปอาก็อย่าปล่อย
ใครเรียกใครอาก็อยากคอยใครเรียกใครอาก็อยากคอย
ว่ามาแล้วก็อย่าปล่อยมันทิ้งได้ในร่างกายา
ใจในร่างกายเอาทิ้งใจในร่างกาย
ว่าตาพ่อเทเป็นครูตอนกะลงก้าวไม่บนพอหน้า
ไม่บอลไม่พอหน้าลงหน้าไม่บอลไม่พอหน้า
ว่ามาเติร์ดไอ้มาตาไอ้มาตั้งปักรักเดียวใจ
ให้มาตั้งปากตั้งเดียวใจให้มาตั้งปากตั้งเดียวใจ
ว่าเมตตาใจแกอยู่ในก็เลยเลวไว้ดีเข้ามา
ไล่แล้วไอ้ตีก้าวมาไล่แล้วไอ้ตีก้าวมา
พระยาดันตรงเสียงจะไม่รู้โรงเรียก
จะไม่รู้รองเรียกอาจะไม่รู้รองเรียกอา
ว่าพรานอินตาพรานยันให้ยักใหญ่ก้าวมา
ให้อยากให้ใหญ่ก้าวมาไว้อยากให้ใหญ่กันก้าว
ว่าพรานอินผู้นำโค้งให้ก้าวในรูโนรา
ให้ก้าวในโลกมโนราให้ก้าวในโลกมโนรา
เป็นที่ดอกมากรรมการโดยกันเป็นวันโตบุญโตจำปา
เป็นวันต่อคุณโตจำปา
ว่าแม่บอกแม่บอกคือที่ว่าเจิญมาแม่มา
แม่มาลูกเอ้ยเชิญมาแม่มา
ว่ามาเตินไอ้มาตาก็มาให้อุ้มรองมาปรอง
มาโยมมาปลอมมาโยมมา
ว่าอุ้มรองมาปรองมานั่งมองมองได้ว่า
มาหลังมองลมได้ว่า
ว่าไปยิ่งกับว่าใจกับบรรดาลายใหญ่โนรา ที่ว่าพ่อจากหน้าพ่อเจ็บจะไม่รู้โรงเรียนนะ ว่าพรานคุณแย่มาแล้วแม่แม่เลยเพื่อนใจเอ็นนา ว่าตาพ่อเต้ากิริจีเอ้ยไม่มีทางลงมา ว่าพ่อเด็กเป็นผู้โตพ่อเอ้ยไม่อ้อนได้อยู่นา ว่าแม่ตาใจกูโนรามานี่พ่อมาถึงแล้วแม่มา มานี่แม่มา ระยะนั้นพ่อพ่อใจเกมานี่มาแล้วพ่อหน้า ว่าตาพรานอิน เป็นวันโตบุญโตจำปา ว่ามาเออไอ้มาตามาเร็วพึ่งเร็ว ว่าเรือกามว่าเกว
ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
มีเหรอ
มีไหม
มีแต่
มี
เอาเอาเอา
อ่าเห็นบอกว่าเอาออกกันไหม
เอา
อยากให้รู้วันได้นิดเดียวเลยดีกว่า
เล่นไหมเกี่ยวก้อนเอาออก
บ้าไม่ใจรู้เรื่องเลยไอ้นี่ อยากไม่ทำ
ถูกด่าแล้ว
ใส่เอวใส่
ดูอยู่ว่าเขาทำอะไรได้อยู่ไม่โทษ
ตาล่วง ตากีเล็กมาเลย
เอาตากีเล็กมาเร็วอะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับเองครับ ตามธรรมเนียม
ไม่รู้ว่านิดเดียวเลย
เอาเอาข้างในนี่เชื่อนะ ไปจัดการเล่นกับตาล่วงเดี๋ยว แกเอาบันปรือ เขาไม่เข้ามาก่อนอยู่แล้ว วันนี้ตู้ทองเลยนะครับ อ่า อ่าวันนี้ทุกตองเนี่ย เออ
ร้อยเกลือเขา
สีก็สี
เขามีช่องเกลือ
นี่ไอเด็กกวนตา
เออพุ่มมาแล้ว
นี่ไอเด็กสักแป๊บนึงได้อยู่นอกเป็นนอกอยู่ในเอาหนังนอก นี่ยกตั้งนะครับ ตรงมือตรงมือ
นี่มันนี่
มากับอีกคน ร้อยปีเล็ก
เอา
ลูกลาดบานนี้ เดินรับนะต่อไปนี่เราคนนี้ นี่ที่มันเป็นอาจารย์ นะครับ ไปในกาลาลึกถึงและ
อันแล้วก็
มาพร้อมกันเลยอย่าล่วง
ให้คนอันเลยด้วยเลย
อะไรนะครับ
ให้คนอันเลยด้วยเลย
นั่นเลยครับเปล่าเอาเพื่อ
<laughs>
มาหนึ่งมือครับ
ไปลงมือนะลูก
เกินปนมือ
เบ็ดอิ่มเบ็ด
อันนี้ถ้าเข้ามาเราในพื้นนี้ตั้งเคร่ง
รับได้แล้ว ใส่ปีกลาดไปเถอะ
<laughs>
เป็นอยู่
ขึ้นปักสีเลย
ไหนต่างรูปตานะเอา ดำไว้สักนิดเดียว ป้ามาแล้วลุกขึ้นยืนตะกับผม เอาลูกกูขึ้นเครื่องให้รับรับก่อนตานเดียวกันมาไหม
รำตามลูกผีกับตามลูกผี
ปกติมันเก็บ เอาทำเป็นไหมอ่ะเออเต้นเต้นไปนะ เอาเริ่มครับ ลูกกู ตาน เออเต้นไปเลยให้ลงจากว่านี่เออ
เออ
ให้ลงจากว่าเลย รอเขามั่งเต้นเขามั่งเออ ใจกล้ามั่งเออ
เดิน
เร็วเร็ว เออเออ
ต้นเล็กยังเล็กเลย
สอง เอาโอเคครับ
เนี่ยก่อนก่อนที่ล่างล่าง
มาไหว้ลูกหลานตะกิดเออไปไปหาครูตะกิดไปนู่นไปตีก้นตีก้นมาต้นน้ำบ้านคนมาต้นน้ำบ้านอย่าไปทางหน้าไปก่อนคนใหญ่ไปก่อน
ลุงให้เลยลุง
เออตาลุงตาน้ำมันให้ลูกหลานตะกิดครับ
ให้ร้านเลย เออเป็นร้าน
เดี๋ยวตัดกลมมันตีก้น นะครับ เดี๋ยวเรียกมาตีก้น
ไอ้มันกินได้ แต่มันไม่อ้วนมันนะ
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวถึงงานเดี๋ยวจะเรียกนะไม่ต้องเกป้าได้ก่อนเดี๋ยวเสียเวลาอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
เสียเวลาใส่ไหมเรา
ในมาหลังกินได้แต่เดี๋ยวจะ